เตรียมพบกับงานมหกรรมเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี SIS Technology Showcase 2025 พัทยา ที่สุดของเทคโนโลยีเต็มอิ่มกับบูธเทคโนโลยีและโซลูชันจากแบรนด์ชั้นนำครบทุกสาย Cloud AI Security Network IoT Solar และอีกมากมาย และใน EP 3 นี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของ Backup and Security CCTV and Solar Consumer Solution สุดล้ำที่จะพลิกโฉมองค์กรของคุณ Backup and Security Synology ปกป้องข้อมูลของคุณด้วย Synology Active Backup Appliance Solution ใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อธุรกิจองค์กร ให้คุณจัดการข้อมูลได้ง่าย ปลอดภัย และคุ้มค่า Sonic Wall Sonic Wall CSE ระบบความปลอดภัยบนคลาวด์ที่ช่วยให้พนักงานเชื่อมต่อกับระบบองค์กรหรือใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน หรือใช้อุปกรณ์อะไร ก็ปลอดภัยเหมือนอยู่ในออฟฟิศ CrowdStrike Cyber Security ครบวงจร รวมความปลอดภัยไซเบอร์ไว้ในแพลตฟอร์มเดียวด้วย Falcon XDR ป้องกันก่อนภัยมาถึง Dell EMC Power Protect Solution ปกป้องข้อมูลที่เหนือระดับ ลดข้อมูลซ้ำซ้อนได้สูงสุดถึง 65 เท่า ปลอดภัยทั้งการจัดเก็บและการกู้คืนข้อมูล พร้อมรับมือภัยไซเบอร์ด้วย Cyber Recovery ตามมาตรฐาน NIST Cyber Security Framework มั่นใจว่าข้อมูลสำคัญขององค์กรจะปลอดภัย และกู้คืนได้สมบูรณ์ในทุกสถานการณ์ Fortinet Fortinet OT Security Platform Solution ปกป้องภัยคุกคาม ที่ออกแบบมาเพื่อระบบปฏิบัติการอุตสาหกรรม และการบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐาน ไปจนถึงระบบศูนย์ข้อมูลและคลาวด์ Nutanix Kubernetes Platform ตอบโจทย์การใช้งาน K8s ครบวงจรรองรับ Multi Hybrid Cloud และ Data Access อย่างมีประสิทธิภาพ Vinchin Backup and Recovery ที่ยืดหยุ่นให้คุณสำรองข้อมูลแบบมืออาชีพ รองรับทุกระบบ ปรับขยายง่าย คุ้มค่าครอบคลุมทุก Workload ระดับองค์กร CCTV and Solar หัวเว่ย Deye Hoymiles LONGi พบกับระบบ Monitoring Inverter แบบ Real Time Dahua ยกระดับที่จอดรถด้วยระบบอัจฉริยะ กล้องอ่านป้ายทะเบียน ป้อมทางเข้าออก พิมพ์บัตรและ QR ได้ในระบบเดียว Hikvision ระบบ Hikvision IP Speaker เสียงตามสาย ควบคุมง่ายผ่านซอฟต์แวร์เดียว Ubiquiti กล้องวงจรปิดอัจฉริยะ เชื่อมต่อกับระบบเครือข่าย UniFi ได้อย่างลงตัว Consumer Lenovo พบกับสุดยอด AI PC แห่งยุค ในรุ่น Lenovo Aura Edition ประสิทธิภาพ AI อันทรงพลัง ประมวลผลได้ถึง 45 ล้านล้านคำสั่งต่อวินาที Smart Mode อัจฉริยะ ปรับตามลักษณะการใช้งาน Smart Share แชร์ข้อมูลระหว่างมือถือและแล็ปท็อปได้ง่าย Smart Care บริการหลังการขายด้วย AI Chatbot Nikon Z50 II กล้อง Mirrorless APS-C พร้อมโหมด Product Review สุดล้ำ ครบทุกโซลูชัน พร้อมผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำใกล้ชิด เจาะลึกทุกเทคโนโลยีในวันเดียว พบกันในวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ณ นงนุช Tradition Hall พัทยา ใครที่อยากอัปเดตเทคโนโลยี รู้เท่าทันโลกอนาคต และขับเคลื่อนธุรกิจให้ไปได้ไกลกว่าเดิม งานนี้คือคำตอบ ลงทะเบียนวันนี้ เพื่อไม่พลาดเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนอนาคตของคุณ